เพราะแอดเห็นแอดเข้าไปดูอยู่นะครับเขาลงไปแล้วแอดถึงขึ้นนี่ไง อืม ก็ว่ากันไปเนาะ เออ เพราะว่าแอดเห็นคลิปเขาลงไงแอดแอดเห็นคลิปเขาลงไม่กี่นาทีข้างหน้านี่แหละที่ก่อนที่แอดจะขึ้นเนี่ยแอดเห็นคลิปเขาขึ้นมาอยู่ คลิปเขาเด้งขึ้นมาแสดงว่าเขาเพิ่งลงคลิปไป เขาก็อยู่หน้าบ้านไม่มีอะไรนะ เอฟ ซี นะแอดว่านะ อืม เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปเท่าไหร่หรอกนะครับ ปิดเสียงไว้ แล้วออกจากห้องเหรอ ออกเขาลงลงไลฟ์เลยใช่ไหม คงมีธุระละมั้ง เออคงมีธุระแหละแอดว่านะ อืม เพราะว่าที่แอดเข้ามาแอดก่อนแอดจะขึ้นไลฟ์เนี่ยก่อนแอดจะขึ้นไลฟ์เนี่ย แอดส่องเข้าไปแล้ว ไม่ลงไลฟ์เหรอ แอดส่องเข้าไปแล้วเขาไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะ คือเขาเขาลงคลิปไป ลงคลิปไปไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ยแล้วแอดก็ขึ้นไลฟ์ เห็นว่าเขาไม่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะแอดก็ไปเลื่อนเลื่อนดูแล้วนะว่าเขาไม่ได้ขึ้นไลฟ์อยู่แต่ว่าเขาลงคลิปอยู่ลงคลิปเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไป เออเขาก็ไม่เห็นไง เขาออกอาจจะไปดูควายดูอะไรเขาก็ได้เป็นไปได้นะ เพราะว่าควายเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเขาอยู่ที่ตรงเขานะตีนเขา ยังไลฟ์อยู่ใช่ไหม เออ เขาอาจจะไปดูควายก็ได้เออไปต้อนควายมาแต่ก่อนนี้เขาก็ไอตอนที่แอดไปอยู่ข้างนอกเขายังไปต้อนควายกลางคืนมาเลย เออ เพิ่งจะขึ้นไลฟ์ได้ประมาณ เกือบยี่สิบนาทีใช่ไหม อ๋อ แสดงว่าเขาไปต้อนควายแล้วแหละ ตอนนั้นที่แอดออกไปข้างนอกอ่ะตอนที่ว่าไอ้ อ่าตาเดี่ยวมา แอดออกไปไปคุยกันนะข้างนอกใช่ไหมเขาก็ออกไปทั้งสองคนอ่ะเพื่อไปต้อนควายมา เออต้อนควายกลับมา อ่าที่มันอยู่มันอยู่ตีนเขา ก็ออกไปใช่ไหม แสดงว่าเขาไปต้อนควายมาแน่ๆนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า เพราะว่าเขาปล่อยควายไว้ที่ตีนเขาอ่ะแล้วมันมืดแล้วด้วยเนี่ย ตอนนั้นเขาก็ไปกันสองคน ไปต้อนควายมา เออ ไปต้อนควาย ควายอยู่ตีนเขาอ่ะ อ่ะมันก็ถามว่าไกลไหมก็ประมาณกิโลอ่ะ เออประมาณเกือบกิโลหรือกิโลนี่แหละที่แอดเดินขึ้นไปน่ะนะดูคลิปได้ มันก็สูงประมาณนั้นแหละเดินไปก็ประมาณ สิบยี่สิบนาทีอ่ะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งนะครับ ถ้ามีอะไรเขาก็จะโทรมาหาแอดนี่แหละนะเขาก็จะโทรมา ถ้ามีปัญหามีอะไรเนี่ยเขาก็ เขาก็โทรมา แต่ที่แน่ๆน่ะ ควายเขาอยู่ไอ้ที่ตีนภูอ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ เพราะตอนนั้นแอดออกไปเนี่ย เขาก็ไปมืดๆอย่างนี้แหละ ไปช่วงมืดๆเนี่ยไป ไปต้อนควาย เพราะเอาไว้เอาไว้ในเอาไว้ในสวนยางเนี่ยมันก็ไม่ไหว เดี๋ยวไปส่องดูก่อนเออยังไงก็มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ เออ เพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรแอดก็จะออกไปนะครับไม่มีอะไรหรอกเออมี อะไรให้ช่วยแล้วออกไปอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็ว่ากันไปเนาะ อืม แต่ก็ไม่ได้มีเสียงหมาหงหมาเห่านะ เงียบๆเออ แต่ คือความมั่นใจก็คือเขาไปต้อนควายแค่นั้นเองอะ มาไปดูควายหรือไปต้อนควายมานี่แหละ ก็ว่าไปนะครับ เอฟ ซี เนาะ อ่ะก็ เรื่องที่เรื่องทางเนาะก็ยังว่าแหละนะครับ มันยังไม่จบไง อ่า อย่าอย่าไปชะล่าใจนะครับยังไม่จบ เอ่อ ถาถามว่าจะหาความสุข ได้ไหมมันไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเรื่องราวมันยังไม่หมดสิ้นเลยมันก็ยังเจออยู่ นะ อ่ายังเจออยู่ มีคดีความกัน เยอะแยะมากมายคดีเก่าก็ยังมีอยู่นะคาราคาซังกันโอ้ นะ เอฟ ซี นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เยอะแยะขนาดนั้น หาเรื่อง นะครับหาเรื่องหาราวกันเยอะแยะมากมาย อืม เงินเงินน่ะได้มาง่ายนะ เอฟ ซี นะแต่เวลามันไปมันก็ไปง่ายๆเหมือนกันนะ เออจากไปแบบง่ายๆเหมือนกัน มันมาง่ายแต่มันก็ไปง่าย อ่า เราก็ต้องเข้าใจนะตรงนี้ ต้องเข้าใจนะครับ อืม นี่แหละก็ว่ากันไป เอฟ ซี นะ อ่า โอ้เขา เขาไลฟ์เขาไลฟ์ไว้เฉยๆนะครับเออ เขาไลฟ์แล้วเขาไม่อยู่ห้อง <laughs> เออเขาไลฟ์แล้วเขาไม่อยู่ห้องนะครับ นะ เขาไลฟ์แล้วเขาไม่อยู่ห้องไง ก็มี เอฟ ซี เข้าไปดูอยู่นะครับแต่ว่า แต่เขาไม่อยู่ห้อง แสดงว่าเขาไปไล่ควายหรือเปล่าไปต้อนควายมาหรือเปล่า เออเป็นไปได้นะครับก็เขาไปต้อนควายมาหรือเปล่า มันเป็นไปได้ เพราะว่าไม่มีไม่มีคนอยู่ เออ เขาออกไปต้อนควาย เอฟ ซี อืมเป็นไปได้นะครับต้อนควายนะ เพราะประจำมาแหละเพราะว่าควายไม่ได้อยู่ที่นี่มันอยู่ที่นู่นอะตีนภูเอออยู่ที่ตีนภู มันก็กินบนภูเลยบางทีมันเดินขึ้นไปบนภูเดิน แอดได้เคยถามเขาอยู่นะ เขาบอกเอาแล้วไม่กลัวหายเหรอแอดยังเคยพูดกับเขาเคยถามเขาอยู่นะว่าไม่กลัวหายเขาบอกไม่กลัวก็ปล่อยไปเลยเขาว่างั้นปล่อยกินหญ้าข้างบนหญ้ามันเพียบอยู่แล้วถูกไหม บนภูเนี่ยหญ้าหญ้าทั้งนั้นเลยกินเข้าไปเถอะ ไม่มีวันหมดอ่ะ มันเยอะแล้วว่าหน้าหน้าฝนด้วยไง เออมีแต่หญ้าทั้งนั้นเลย <coughs> กินไม่มีวันหมดอ่ะ เพราะไอ้เคยถามอยู่เขาปล่อยวัวปล่อยควายขึ้นไปเลยปล่อยปล่อยยาวปล่อยทั้งวันทั้งคืนปล่อยหลายๆวันเลยล่ะไม่ใช่ปล่อยทั้งวันทั้งคืนหลายๆวันเลยปล่อยมันอยู่งั้นแหละ แอดก็ยังถามเอ้าแล้วมันไม่ไปมันไม่ข้าม ข้ามเขาไปเลยเหรอแอดคิดอย่างนี้เลยไม่ข้ามเขาไปเหรอ เขาบอกไม่ไม่ไม่ข้ามอ่ะ เออ ไม่ข้ามเขาว่างั้น เออก็แปลกเหมือนกันนะ เอฟ ซี เออเป็นไปได้เหมือนกัน นะ งงเหมือนกัน เขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว <laughs> อ่าฮะ สงสัยนะครับ เออ เขาไปตามควายนะ เอฟ ซี ไม่มีอะไรนะแอดว่า เอาจริง เออ ไปตามควาย คุณมาลานะครับ สวัสดีครับผม เพราะว่ามันไม่มี เอ่อ ถ้าเขามีอะไรมีปัญหาอะไรเนี่ย เขาก็ต้องไอ้นี่มาเรียกแล้วนะ โทรมาเรียกแล้ว ว่ามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป เอ่อ แต่ว่า เขาไปตามควายเนี่ยมันก็นะ มันเป็นเรื่องของเขาแหละ ไปตามควาย ไปต้อนควายมา แต่เขาก็ไม่มานานเหมือนกันนะ เออ ก็ยังหาไม่เจอเลย เอฟ ซี เนี่ย แสดงว่าเขาก็ไปยาวเหมือนกัน อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อืม เดี๋ยวก็ว่ากัน เดี๋ยวเขาก็มา เอฟ ซี เดี๋ยวเขาก็มา ดีนะไม่ให้ เอ ไอ มาคุยก่อนนะนะ <laughs> เออ ไม่ให้ เอ ไอ มาคุยก่อน สร้างหุ่น หุ่นจำลองมา มาคุยแทนนะครับ เอ่อ โต้ตอบ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาทำได้หมดแล้ว เอฟ ซี นะ เอ ไอ มันก็ทำได้เก่งมากนะ เออ ออกทรงออกเสียงทำได้ทุกอย่าง สร้างตัวละคร อ่า ขึ้นมาได้หมดเลยนะครับ ทำได้ทุกอย่างเลย เออ <coughs> เดี๋ยวนี้สบายแล้วนะครับ สบายแล้ว การสร้าง การพูด เออ แต่ก่อนเนี้ย สังเกตดูไหม เอฟ ซี ใหม่อ่ะ ใหม่ชลวันนะ แต่ก่อนที่เขาจะพิมพ์เอาใช่ไหม มีแต่คำพิมพ์ เอ่อ พิมพ์ มีแต่คำพิมพ์อย่างเดียวอ่ะ พิมพ์ให้คนอื่นอ่านอ่ะ ไม่มีออกเสียงอ่ะ แต่ทีนี้ออกเสียงตลอดเพราะอะไร เขาใช้ เอ ไอ ไง เอฟ ซี เออ ใช้ เอ ไอ เป็นตัวออกเสียง อืม เอ ไอ ได้เลย เลือกด้วยแล้วว่าเอาเสียงขนาดไหน เสียงขนาดไหนยังไง เลือกได้เลย เขาก็ใช้ เอ ไอ พูดแทนเลย เออ พิมพ์ พิมพ์ไปก่อน พิมพ์ พิมพ์ ไอ้ข้อความไป แล้วให้ เอ ไอ เนี่ย มันว่าตาม อ่า บันทึกเป็น เป็นเสียง อ่า พิมพ์ พิมพ์เป็น ไอ้ พิมพ์เป็น ข้อความไปก่อน แล้วก็บันทึกเป็นเสียง มันก็จะออกเป็นเสียงไป ในคลิปคลิปนั้นน่ะ เออ ก็ออกเป็นเสียงไป พูดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไป เอ่อ เอ ไอ ก็จะพูดตามนำตามนั้นเลย แล้วก็บันทึกไป มันก็โอเค มันก็ง่าย <coughs> นี่แหละนะ เอฟ ซี นะ แต่เขาก็ไม่มานะ เอฟ ซี นะแอดดูแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มา <laughs> เออเขาก็ไม่มา แสดงเขาไปตามควายอยู่นะครับ เอฟ ซี ตามควายอยู่ เออ เพราะว่า จริงๆเขาปล่อยไว้ที่นั่นเลยยาวไปเลยนะเอ็ดว่า <coughs> เออ <coughs> เพราะว่าบนภู <coughs> มันไม่มีใครอยู่แล้วข้างบนภูอ่ะ เออไม่มีใครอยู่แล้ว แล้วมันก็มืดด้วย <coughs> มืดสนิทเลย เออยิ่งหน้านี้ด้วยเนี่ยโอ้โห มีแต่ป่าหญ้าเน้นป่าหญ้าเลยล่ะ <coughs> ช่วงนี้เนี่ยป่าหญ้าสูงเออ บางทีขนาดบางทีก็แค่หน้าอกเลยนะบางทีหญ้ามันขึ้นสูงไงแค่เอวแค่หน้าอกเลยก็บางที หน้าเนี้ย หญ้ามันสูงหญ้าเยอะนะครับ ใช่ไหม เอฟ ซี คุยกันเองใช่ไหม <laughs> ใช่แอดก็ดูอยู่นะดูดูช่องเขาอยู่นะเนี่ยดูช่องเขาอยู่ เออ เอฟ ซี ก็ คุยกันเองอะแหละก็ประมาณนั้นนะครับ เออ เพราะว่า เพราะว่าไอ้เจ้าของช่องไม่อยู่ไง เออ อ๋อเขาคงไป คงไปหาควายเขานั่นแหละนะครับ เอฟ ซี นะส่วนมากเขาก็ออกไปตอนมืดๆอย่างนี้แหละตอนตอนนั้นนะที่แอดไปข้างนอกออกไปนั่งข้างนอกอ่ะ เขาก็เขาก็ไปหาควายมืดๆอย่างนี้แหละเออไปไปต้อนควายมา ควายเขาอยู่ตีนเขาเลยนะ เออ อยู่ตีนเขาเลย เขาไปอยู่ตีนเขานะครับ เอฟ ซี อืมเราก็เห็นเขาหลายครั้งแล้วล่ะ ตอนแรกเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเขาเอาคงเอาควายไปเอ่ออยู่ที่ อ่าอยู่ที่บ้านช่างตั้มมั้งเราคิดในใจนะ เพราะว่าเขาอยู่ที่นู่นฝูงหนึ่งไง อยู่ที่ภูพานนะอยู่ฝูงหนึ่ง แต่ไม่ใช่ครับ เขาไปปล่อยบนภูครับ <laughs> เออเขาไปปล่อยบนภูไอเราก็อ๋อถึงบางอ้อเลย อาที่นั่นมันหญ้าเยอะไงที่นี่มันไม่ค่อยมี เออเอามาเลี้ยงที่นี่ก็ ดูบ้างไม่ดูบ้างไงเอาไปมัดล่ามมันไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เอาเอาฟางให้มันกินเนี่ย <coughs> มันก็ไม่ไหวไงควายมันก็ไม่ค่อยดูแลดูแลมันเท่าไหร่ใช่ไหม มันสู้ไปปล่อยบนนู้นอ่ะสบายใจกว่าแล้วมันก็กินหญ้ากินได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน เอออยู่ตลอดเลย อืม แต่เขาก็ไม่มา เอฟ ซี เขาคงไปต้อนควายเขานะ แอดก็เคยไปนะครับ ไปดูเขาอยู่นะเออ แต่ถามว่าไกลไหมมันก็ไกลอยู่นะ อ่าเดินไป อ่าพักใหญ่ๆเลยละนะครับเดินไปพักใหญ่ๆเลย ก็ว่ากันไป เอฟ ซี เนาะอืม ยังไงก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี เนาะ เออ นี่ไงนะครับ อ่าตอนนี้ก็ เรื่องราวต่างๆก็เข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เอฟ ซี นะเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ก็วิบากกรรมของใครของมันนะแอดว่านะเอาจริงๆนะ เออกรรมใครกรรมมันเนาะ อืมจะไปโทษเลยนะครับ